เพื่อนๆคะวันนี้พี่จอยจะมาอัปเดตต้นมะเขือพวงต้นนี้นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้พี่จอยคิดว่าต้นเขาจะไม่รอดแล้วนะคะ ก็ทำใจแล้วล่ะค่ะว่าจะตัดทิ้งให้หมดเลยแล้วก็ค่อยปลูกใหม่นะคะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ต้นเขาโดนแมลงโดนเพลี้ยแล้วก็โดนตัวหนอนที่ตัวนิ่มๆแต่ว่าก็จะมีหนามแหลมๆสีขาวๆนะคะ เกาะแล้วก็กัดกินใบจน จนใบเป็นสีดำเป็นเหมือนกับ ราดำนะคะ คลุมหมดเลยจนโอ้ย ถอดใจว่าจะทำยังไงดีเนาะและนี่นะคะคือหลังจากที่พี่จอยใช้เอ่อ ปูนขาวนะคะ ละลายน้ำแล้วก็มาฉีดพ่นแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะ รอเป็นระยะเวลาเกือบหนึ่งเดือนนะคะ กว่าจะกลับมาเป็นสภาพแบบนี้เห็นไหมคะใบสีเหลืองๆก็คือใบรุ่นก่อนที่เขาโดนโดนโจมตีนะคะ แล้วก็ฉีดระหว่างหนึ่งเดือนนั้นฉีดไปสองครั้งนะคะ และนี่สภาพที่กลับมานะคะ คือฟื้นคืนตัวนะคะ แล้วนี่ก็คืออีกต้นที่อยู่ติดกัน ซึ่งต้นก็จะแย่กว่าต้นนี้อีกนะคะ แล้วเอ่อคือตอนแรกไม่คิดว่า คือไม่เข้าใจนะคะว่าเราจะต้องฉีดบ่อยแค่ไหน แต่พอได้ทำไปเราก็เลยเข้าใจว่าเราต้องฉีดเขาบ่อยๆ อาทิตย์หรือสองอาทิตย์หนึ่งครั้งถึงจะได้ผลนะคะ แล้วตอนนี้เขาก็เริ่มติดดอกแล้วก็มีลูกแล้วนะคะ และนี่ค่ะ ก่อนหน้านั้นประมาณเอ่อหนึ่งเดือนนะคะ สภาพต้นที่เห็น คือต้นเมื่อตะกี้นี่แหละค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ใครจะไปคิดว่าเขาจะรอดนะคะ คือเราต้องเน้น เน้นจริงๆ เน้นในการที่จะพ่นมากเลยค่ะ แต่ถ้าของใครต้นที่เขายังไม่แก่มากก็สามารถตัดกิ่งเขาทิ้งบ้างก็ได้นะคะ เขาจะได้แตกกิ่งใหม่ แต่ของพี่จอยต้นเขาค่อนข้างที่จะมีอายุมากแล้วนะคะ ถ้าตัดกิ่งออกอีกเขาก็คงจะฟื้นตัวยาก ก็เลยตัดสินใจไม่ตัดนะคะ แล้วก็ปล่อยให้ใบเก่า ร่วงไปให้หมดเลยค่ะ แล้วเราก็เริ่มการดูแลรักษากันใหม่นะคะ นี่นะคะสภาพ ก่อนที่จะฟื้นตัว คือใครเห็นแล้วก็ตัดใจบอกว่าให้ตัดทิ้งเออยังไงก็ไม่ฟื้นแล้ว แต่ถ้าเราปลูกใหม่นะคะ กว่าเราจะได้กินอีก เราก็ต้องใช้เวลานานเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ก็เลยตัดสินใจว่าเอาเราว่าไม่ตัดทิ้งล่ะ ก็ลองใช้วิธีนี้ล่ะ เพราะว่าก็มีคนแนะนำมาว่าใช้ดีจริงลองดูนะ สามารถกำจัดพวกนี้ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งอาจจะเอ่อน้ำที่เราฉีดพ่นร่วงไปบริเวณรากหรือว่าดินใต้ต้นนะคะเขาจะไปกำจัดแล้วก็ยับยั้งอ่า แบคทีเรียหรือว่าเชื้อราตัวที่ไม่ดีนะคะ ที่เกิดจากการทำงานของจุลินทรีย์ ตัวร้ายนะคะทำลายไปได้จะได้เกิดจุลินทรีย์ตัวใหม่ที่ช่วยกันดูแลบำรุง เอ่อ ไอ้รากแล้วก็การทำงานในการดูดซึมอาหารไปเลี้ยงลำต้นได้เจริญเติบโตได้ดี แล้วก็เป็นการ เอ่อ ทำลายไข่แล้วก็เพลี้ยต่างๆ รวมทั้งพริกนี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าพริกนี้ก็แทบจะไม่ไหวแล้วนะคะ เหลืองแล้วก็แคระแกรนไม่โตค่ะ สาเหตุก็เพราะว่ามีไข่นี่แหละค่ะ ใต้ใบเห็นไหมคะ จะมีไข่สีเหลืองๆนั่นแหละค่ะ ก็คือไข่ของแมลงรวมทั้งมะเขือต้นนี้ด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่ศัตรูพวกนี้จะชอบนะคะ มะเขือกับพริก เห็นไหมคะ คือยอดที่สีน้ำตาลแบบนี้แสดงว่าเขาจะไม่ จะไม่เจริญเติบโตนะคะ ถ้าเราไม่กำจัดหรือว่าจัดการกับแมลงพวกนี้นะให้นะคะ แล้วก็ เอ่อ พอเราทำ หรือว่าจัดการไปได้สักประมาณสองอาทิตย์ ก็จะมาอีกนะคะ มารบกวนอีก เพราะฉะนั้นเราต้องเช็คแล้วก็ดูบ่อยๆ เห็นไหมคะ พริกนี้เริ่มจะมีดอก แต่ว่าเขาก็โตไม่ได้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าโดนรุมแล้วก็โดนดูดน้ำเลี้ยงไปเรื่อยๆนะคะ จะสังเกตว่าแม้แต่ที่พื้นดินก็จะมีมดนะคะ ซึ่งก็เป็น ศัตรูอีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็ใช้วิธีเดียวกันนี่เลยล่ะค่ะ ฉีดพ่นประมาณนี้แหละค่ะ ประมาณสองครั้งเหมือนกันภายในหนึ่งเดือนนะคะ แต่ถ้าใครมีเวลาเยอะก็อาจจะฉีดเยอะมากกว่านั้นก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นอันตรายต่อใบของพืชนะคะ เพียงแต่จะไปทำลายศัตรูก็คือพวกเพลี้ยและก็แมลงต่างๆที่มาหากินจากการดูดน้ำเลี้ยงนะคะ จากใบของ พืชที่เราปลูกนะคะ ประกอบกับดินตรงนี้เป็นดินที่เอ่อคล้ายๆว่าดินดินไม่ค่อยมีคุณภาพด้วยนะคะ การที่เราใช้น้ำปูนขาวก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยทำปรับปรุงให้ดินของเรามีสภาพที่ดีขึ้นด้วย ทำให้ต้นเขาก็เจริญเติบโตได้ดี และก็ทำลายเอ่อพวกไข่ของแมลงต่างๆได้ค่ะ ซึ่งตอนแรกพี่จอยก็ไม่ค่อยจะมั่นใจนะคะ พอไปใช้ไปแล้ว ตอนนี้กลับมาแนะนำต่อได้ เพราะว่าทำได้จริงๆค่ะ และนี่นะคะก็คือการใช้ปูนขาวประมาณครึ่งช้อนเองนะคะ ละลายน้ำ เพราะว่าพี่จอยใช้กับป๊อกกี้ประมาณหนึ่งลิตรนะคะ คนให้ละลายให้ดีเลยนะคะ ตอนนี้พี่จอยคนละลายไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ต้องให้คนละลายให้ละเอียดกว่านี้เลย แล้วก็นำไปกรองนี่นะคะ จริงๆแล้วพี่จอยก็ทำคลิปไปแล้ว แต่อยากจะมาย้ำให้กับเพื่อนๆที่ประจบประสบพบปัญหานะคะ แล้วก็ทำไปแล้วอาจจะท้อใจเพราะว่า ต้นไม้ต้นพืชของเราไม่ฟื้นตัว แต่พี่จอยอยากจะบอกว่าตอน ตอนแรกพี่จอยก็คิดแบบนั้นนะคะ แต่เผอิญว่าพี่จอยให้เวลาเขาค่ะ คือทำใจแล้วก็ปล่อยทิ้งไปเลยประมาณหนึ่งเดือนนะคะ กลับไปดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาก็แตกใบใหม่ติดให้เราได้เหมือน เอ่อ คลิปข้างต้นนะคะ ก็ใช้วิธีแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆ พ่นแล้วก็เน้นบริเวณใต้ใบ เน้นตรงจุดที่มีแมลงแล้วก็เพลี้ยขาวๆนะคะ ก็คือเน้นมากๆเลยล่ะค่ะ ไม่ใช่เน้นน้อยๆเลย ถ้าเป็นไปได้เราก็ควรจะฉีดพ่นในช่วงที่ไม่มีฝนนะคะ ของพี่จอยเนี่ยก็มีฝนลงประปรายด้วย อาจจะทำให้ได้ผลช้านิดนึงก็เพราะว่าสาเหตุจากการที่มีฝนมาชะล้างหน้าใบนี่แหละ ล้างใบนี้แหละค่ะ หลังจากที่เราพ่นไปแล้ว เพราะที่นี่ฝนตกบ่อยมากนะคะ เห็นไหมคะว่าพวกเชื้อราแล้วก็แมลงต่างๆ นอกจากจะทำลายพวกนี้แล้วนะคะ ยังสามารถลงไปทำลายพืชอย่างอื่นที่เราปลูกใกล้ๆกันด้วยค่ะ นอกจากจะทำลายเอ่อพวกไข่แมลงแล้วก็ต่างๆ แล้วยังเป็นราดำก็ทำลายได้นะคะ น้ำปูนขาวก็ช่วยกำจัดให้ได้ด้วย หลังจากนั้นราดำก็จะหายไปค่ะ แล้วก็ใบเก่าก็จะค่อยๆร่วงนะคะ แล้วก็จะแตกใบใหม่มา ซึ่งใบใหม่ที่มานะคะ เราก็ต้องให้การดูแลเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเอ่อพวกเพลี้ยแล้วก็เชื้อโรคต่างๆเหล่านี้ ถ้าเราไม่ได้ดูแลเป็นขั้นตอนหรือว่าเป็นประจำ เขาก็จะกลับมาค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราจะทิ้งช่วงเลยไม่ได้นะคะ แล้วก็เช่นเดียวกันนะคะ พริกตรงนี้ก็เหมือนกัน ก่อนหน้านี้ก็จะเหลืองๆนะคะ แล้วก็แคระแกรนไม่ค่อยจะโตค่ะ ก็ใช้วิธีเดียวกันนี่แหละค่ะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ ผ่านไประยะเวลาเกือบหนึ่งเดือน เขาก็ติดดอกออกผลให้เราแล้วนะคะ คือพี่จอยก็เพิ่งเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าเราปลูกแล้วเราเอ่อดูแลแค่ครั้งนึงก็จะเก็บกินได้ยาวนานไม่ใช่นะคะ ปลูกแล้วเราก็ต้องหมั่นดูแลนะคะ ควบคุมพวกแมลงต่างๆ พวกนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็พอแมลงพวกนี้ลงแล้วนะคะ เขาจะลงยกสวนเลยนะคะ อยู่ใกล้ๆกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ต่อไปเวลาปลูกแล้วนะคะ พี่จอยจะต้องหมั่นมาดูแล แล้วก็ให้การฉีดพ่นเขาอยู่เป็นระยะนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่จอยจะทำมากับเพื่อน เน้นย้ำกับเพื่อนๆนะคะ ว่าวิธีนี้ได้ผลจริงๆนะคะ ลองนำไปใช้กันดูนะคะ